ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่แห่งยักษ์บรรพกาลข้าขออัญเชิญท่านอธิกากลับมาจุติด้วยความยิ่งใหญ่แห่งยักษ์บรรพกาลข้าขออัญเชิญท่านอธิกากลับมาจุติเพื่อครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ท่านอธิกากลับมาแล้ว ข้าใช้พลังสอดส่องไปทั่วอาณาจักรอสุรีแล้ว ไม่เห็นใครเลย
แปลว่าทั้งมังกรและทุกคน ตกไปคนละที่หมดเลยงั้นหรือ
ใช่ เมื่อไม่มีผู้ควบคุมประตูภพอย่างไอ้ธรณิน พลังอานุภาพประตูเชื่อมภพจึงรุนแรง ทำให้ทุกคน กระจัดกระจายเช่นนี้
ช่างมัน ตอนนี้เจ้ารีบทำพิธีคืนชีพให้ข้าโดยเร็ว ข้าจะได้ใช้พลังของข้า ได้อย่างเต็มที่ ข้ากระหายที่จะฆ่ามังกรเต็มทีแล้ว
ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่แห่งยักษ์บรรพกาล ข้าขออัญเชิญท่านอันธิกากลับมาจุติ เพื่อครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่แห่งยักษ์บรรพกาลข้าขออัญเชิญท่านอธิกากลับมาจุติเพื่อครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยความยิ่งใหญ่แห่งยักษ์บรรพกาลข้าขออัญเชิญท่านอธิกากลับมาจุติเพื่อครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยความยิ่งใหญ่แห่งยักษ์บรรพกาลข้าขออัญเชิญท่านอธิกากลับมาจุติเพื่อครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง
เสียงอะไร เสียงระเบิด แจ็ค แจ็คไม่แจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะท่านสาใจเย็นค่ะ เสียงระเบิดมาจากอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ฝั่งที่แจ็คอยู่ค่ะ
เรารีบไปกันเถอะ เราต้องได้น้ำตามังกรก่อนที่อันธิกาจะถึงตัวมังกร ไป
อันธิกาได้พลังกลับคืนมาแล้วค่ะ
เวทมนต์ของท่านอันธิกากลับมาสมบูรณ์แล้ว
ในที่สุด ข้าก็ได้พลังข้ากลับคืนมาแล้ว